สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ deck อีก deck หนึ่งครับที่เป็น deck ใน meta ที่สามารถ สู้แบบเกือบจะสูสีกับพวกแก๊ง Marvel Knight ได้ครับ ก็คือ deck Hela นั่นเอง เป็น deck ที่โอเคนะ มันจะเน้นการยืนตัวเดียวของ Hela ครับ อย่างแบบมี Destroyer ยืนตัวเดียวเนี่ยเก่ง เพราะว่าจะเล่นเป็นหัวขบถนะ หรือว่าจะมี Hela อีกครับ core ของ deck นี้คือการที่เราต้อง up level ขึ้นไปถึงเลเวล4หรือ 5 นะ อันนี้ผม ใส่อย่างละ2ตัวพอครับ เพราะว่าจากที่ลองมาแล้วเนี่ย ถ้าเป็น4ตัวเนี่ย ถ้าเป็น4ดาว มันจะตายยากจนเกินไป เราอยากให้ตัวพวกนี้รับ damage แต่ว่าอยากให้มันตายง่ายๆด้วยครับ เราไม่อยากให้มันตายยากจนเกินไปนะ ส่วนมาก เพราะว่าเราต้องการให้ Hela เนี่ยมันเหลือตัวเดียวหรือว่าเหลือ Destroyer ตัวเดียวบนบอร์ด เพื่อเราจะได้ เล่นความสามารถของหัวขบถครับ ส่วนการ์ดของ สายอื่นๆก็อันนี้ที่แนะนำเลยของทอนี่สำคัญมากๆ คือโล่แอสการ์เดียนครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวที่ใส่เนี่ยได้รับป้องกันนะ ซึ่งป้องกันเนี่ยคู่แข่งจะต้องโจมตีตัวละครที่ตั้งป้องกันของคุณก่อนครับ เช่นเรามีตัวนี้ ใส่ป้องกันเข้าไปอีกฝั่งต้องมาตีเราก่อนแน่นอนครับทำให้มันตายง่ายนะ ก็เป็น item ที่ดีมากๆของทอเล่นคู่กับคอม Hela ครับ ส่วน Marvel เนี่ย กัปตัน Marvel ผมชอบ item ชิ้นนี้มากๆเลย เคยเจอมาแล้วมันโหดมากๆครับ Moonstone ใส่ให้ Hela นี่คือโคตรแข็งแกร่งนะ ก็เอามาแค่ใส่ให้ Hela นั่นแหละสำหรับกัปตัน Marvel หรือใครถ้าใครชอบอย่างอื่นก็เปลี่ยนได้นะ ผมชอบ item drop 6ผมก็เลยใส่มา ส่วนมินเออร์ว่าเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าเป็น2ดาวเนี่ยมันก่อนใช้ action มันทำความเสียหายเลย มันค่อนข้างดีครับ ในช่วงต้นเกมมาช่วยต้นเกมได้เยอะอยู่ ทหารเผ่าคีก็ช่วยต้นเกมได้เยอะอยู่เหมือนกัน ประมาณนี้ครับ deck ส่วน Yellow Jacket ก็ยังใส่ไปเหมือนเดิมนะสำหรับ deck นี้นะ เพราะว่าเราต้องการกลางเกมไม่ใช่สิ เราต้องการต้นเกมให้เป็น Yellow Jacket แข็งๆ มาช่วยยืนนิดนึง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะ มาครับ กับ deck Hela ของเรา
My revenge is just beginning.
เปิด Ulysses Klaw กับ Yellow Jacket ไปแบบนี้ จริงๆอ่ะเปิดชิทอริดีกว่า แต่ว่าระยะยาว Yellow Jacket มันดีกว่า มัน buff เพิ่มได้ครับ
This endless waiting.
เสมอนะแบบนี้ คนนี้ท่าทางจะไป Marvel Knight แหละ <laughs> โอเค ก็ถือว่าเป็นต้นเกมที่ดีครับ <laughs> ได้บัฟ Ulysses Klaw 2ทีแบบนี้ อัพเวลล้านไป เรามี2ดาว2ตัวแบบนี้ผมว่าต้นเกมเราแน่นอยู่ เพราะงั้น turn หน้าผมอาจจะอัพล้านขึ้น4เลย รอดูก่อนว่าเราจะแพ้ไหม
This endless waiting.
turn นี้ โอ้ ชิทอริโอ้ยแพ้ โดน2ดาวด้วยเหลือเลือด1นิดเดียว
Who dies first?
มันเสี่ยงเกินไปถ้าผมจะอัพเลเวลล้านอะเสี่ยงมากๆเลย เพราะว่าตัวเรามันไม่ได้เยอะ แล้วตัวเราก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นด้วย เพราะว่าเป็นแค่ Ulysses Klaw กับ Yellow Jacket ที่ไม่ได้ buff เลย มันน่าจะไม่ไหว เพราะงั้นผมเลือกที่จะซื้อตัวแล้วกัน
This endless waiting.
อย่างนี้ต้องเล่นช้าๆไปก่อนอะโอ้โหเจอคนมี Destroyer แล้ว โอเคฆ่า Destroyer ได้ก่อน สวยงามครับ
So many souls to harvest.
เราได้ Destroyer มาช่วยละ ต้องไปเจอกับใครเนี่ย เจอกับที่หนึ่ง ที่หนึ่งเล่นเป็นสตาร์ค แน่นแน่นอนอ่ะผมว่าต้องแน่นแน่ๆ
There's endless waiting.
เพราะว่ามี passive นี้ด้วยนะ มี passive บวก4อ่ะ
There's endless waiting.
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ แต่ว่าตัวนี้แน่นอยู่ ตัวนี้แรงเลย Attack 16 <laughs> โคตรอึด จะฆ่ายังไงเนี่ย
Yes, use this.
ใส่ป้องกันให้2ตัวนี้ครับ ให้เขาต้องมาตี2ตัวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว Grandmaster เราจะเรียก Destroyer มารัวๆ ต้องเจอกับ Marvel Knight โอ้เหนื่อยละ เจอ Marvel Knight แบบนี้ แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว เจอ Marvel Knight เนี่ย ในตอนนี้ที่คอมเรามันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
This endless waiting.
มันเกือบจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละ มันยังขาดตัวหลักๆอยู่อีก ต้องการ Hela อันนี้คือเราเล่นช้าไง ผมเล่นช้า เพราะว่าช่วงต้นเกมเราโดนมา หนักนิดนึง เลยต้องเล่นช้าลง ทำให้เราไม่สามารถรีบขึ้น
This endless waiting.
5 ไปหา Hela ได้ ต้องมาโลตอนเลเวล 4 ก่อน โอ้โห Yellow Jacket
So many souls to harvest.
โดน7ก็ยังได้อยู่ ก็ยังได้อยู่ Grandmaster จะ2ดาว อย่างนี้ผมจะเอา Grandmaster ชุบมาเลคิด
This endless waiting.
แล้ว Destroyer เราจะได้ตัวใหญ่ๆ เนี่ยเราต้องการแค่ Hela นะตอนนี้ เปลี่ยนตัวนี้เป็น Hela แล้วเอา Hela ไว้ท้ายสุด เก่งเลย เราจะครบทันทีเลย แต่ว่าเราต้องรอดก่อนไง เราเจอที่2 ซึ่งเป็นเขาเป็น
This endless waiting.
Ragnarok เหมือนกัน ถ้าเขามี Hela เราแพ้ โอเค ยังไม่มี Hela มีลุ้นได้อยู่ <laughs> ตัวเป็นร้อยอ่ะ <laughs> นี่ถ้าเป็น Hela เนี่ย Hela มันก็จะเป็นได้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะ เจอคนที่แพ้ไปแล้วโชคดีครับผม Hela มา ไม่คิด Hela มาแล้ว
Hela is here.
บัฟ Grandmaster ดีกว่าให้ Grandmaster ตายยากๆพอ Grandmaster เราตายยากเนี่ย เมลคิดจะได้เกิดใหม่รัวๆได้ชุบขึ้นมาใหม่รัวๆของเราครบแล้วแหละ ที่เหลือคือแค่อัพดาวเฮล่าไปเรื่อยๆ
So many souls to harvest.
เจอที่หนึ่งโอ้โห
This endless waiting.
Death's chill approaches.
แบบนี้แล้วกัน ไม่เล่นแล้ว Destroyer ใครจะตัวใหญ่กว่ากันแหละทีเนี้ย โอเค เราเหลือเป็นตัวสุดท้าย เจอคนแพ้ไปแล้วครับ
Who dares oppose Amora the Enchantress?
เราเจอคนที่แพ้ไปแล้วแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ Hela 4ดาวอีก น่าจะ ไหวอยู่เกมนี้ที่1ไม่น่ายากเท่าไหร่ครับ ได้ Hela 4ดาว จริงๆ Enchanted นี่เล่นยากนะในคอมนี้ มันเก่ง มันแค่ Hela มันก็เก่งแล้วครับ Enchanted นี่ ไม่จำเป็นเลย แค่ใส่มาให้มันเป็น Ragnarok เอาไปตาย ไอใบเมื่อกี้ ที่ผมลงไป
So many souls to harvest.
1-1
So many souls to harvest.
Vanquish Jotunheim's enemies. Use this.
ไปครับลุย Hela 4ดาวมฤคิต4ดาวของเรา เจอกับ Marvel Knight อุ๊ย อุ๊ย Hela ตาย ชนะอยู่ดีครับผม โอเคครับที่1ด้วย Hela ครับ
Glorious.
เด็กก็จะเล่นประมาณนี้แหละนะสำหรับเด็ก Hela ครับหลักๆคือ อัพเลเวลร้านค้าช่วงเลเวล3เนี่ย Destroyer ถ้ามีได้โคตรดี Destroyer จะเป็นตัวที่แบกเราในช่วงร้านค้าเลเวล3ได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลย ส่วนเลเวล4หา Grandmaster ครับเลเวล5หา Malekith กับ Hela หาประมาณนี้หลักๆของเราที่เหลือก็เป็นพวกตัว Ragnarok ตัวอะไรก็ได้ครับ แล้วก็จะเป็นตัว Ragnarok 2ตัวหลักที่ต้องมีคือ Ragnarok ตัวที่มันเป็น Frost Beast กับตัวยักษ์น้ำแข็งนะแล้วก็ใส่ไอเทมที่มันจะทำให้กลายเป็นป้องกันทำให้อีกฝั่งเขาต้องมาตียักษ์น้ำแข็งของเราก่อนครับทำให้เราจะได้ buff ตัวอื่นจาก Ragnarok เรื่อยๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรในเกม Marvel Duel ก็รอติดตามกันคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ